การที่จะเคลื่อนพีระมิดไปข้างหน้าได้ต้องเริ่มเคลื่อนจากฐาน การรดน้ำ ต้องรดที่รากไม่ใช่รดที่ใบ ซึ่งเรื่องนี้หลายคนเข้าใจผิด หลายคนมองว่าพรรคเพื่อไทยทำเรื่องของประชานิยม แต่ไม่ใช่นะฮะ สิ่งสำคัญที่สุดคือ DNA ของเรา ต้องแก้ปัญหาที่สาเหตุครับ ลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ ขยายโอกาส เพื่อคนจน และคนรากหญ้า สถานการณ์โควิดทำให้หลายคนไม่สามารถที่จะฟื้นขึ้นมาไม่สามารถที่จะลืมตาอ้าปากขึ้นมาได้ สิ่งสำคัญที่สุด คือการปลดหนี้เขาพร้อมกันกับการลดรายจ่ายเพิ่มรายได้เพื่อให้เขาไม่ต้องกลับมาเป็นหนี้อีกครับ ข้อหนึ่งแล้วนะครับข้อ2สิ่งสำคัญอีกอันหนึ่งคือเรามีความจำเป็นที่จะต้องส่งเสริมเครื่องยนต์เศรษฐกิจเดิมให้สามารถเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานได้มากขึ้นด้วยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีทุกรูปแบบ ผมยกตัวอย่างอย่างแรกก็คือเรื่องเกี่ยวกับการเกษตร การปรับปรุงพืชพันธุ์ต่างๆการปรับปรุงพันธุ์ การปรับปรุงปุ๋ย หลายคนอาจจะมองว่าการทำดินให้ดีแน่นอนคือส่วนหนึ่งแต่สำคัญที่สุดคือปุ๋ยต้องเหมาะกับพืชครับ เรื่องอุตสาหกรรมการผลิตการหาตลาดใหม่ๆใช้การทูตเพื่อช่วยเหลือเรื่องนี้ การทำเครื่องจักรเครื่องยนต์ให้สามารถเข้ากับ AI ได้ เรื่องของภาคบริการแน่นอนครับคือเรื่องของการคมนาคมขนส่ง การช่วยตำรวจในการใช้ AI เข้ามาเพื่อความปลอดภัยทุกรูปแบบจะดึงดูดนักท่องเที่ยวเข้ามาได้ อย่างที่3คือการสร้างเครื่องยนต์ทางเศรษฐกิจใหม่ๆขึ้นมาขยายโอกาสใหม่ๆขึ้นมาในทุกมิติ ยกตัวอย่างเช่นเรื่องของการเกษตรมูลค่าสูงอุตสาหกรรมสมุนไพร อาหารทางการแพทย์ อุตสาหกรรมมูลค่าสูงอย่างเช่นเรื่องของเครื่องมือแพทย์เซมิคอนดักเตอร์หรือแม้กระทั่งอุตสาหกรรม AI การบริการมูลค่าสูงอย่างเช่นเรื่องของเศรษฐกิจ wellness และเศรษฐกิจความคิดสร้างสรรค์ อย่างสุดท้ายเรื่องที่4เป็นเรื่องสำคัญครับ เรื่องของหน้าที่ของภาครัฐ การสร้างความเชื่อมั่นและการสร้างคน สำหรับการสร้างความเชื่อมั่น อธิปไตยคือสิ่งสำคัญที่สุดครับ เรื่องของหลักนิติธรรม ยาเสพติดไม่จบไม่เลิกครับ คอร์รัปชันไม่จบไม่เลิกครับสแกมเมอร์ไม่จบไม่เลิกครับ ทุกท่านครับ วันนี้ ผมอยากให้ทุกท่านเชื่อใจ นอกจากเรื่องนี้ยังมีเรื่องของคนยังมีเรื่องโครงสร้างพื้นฐานยังมีเรื่องสวัสดิการและมีเรื่องของสิ่งแวดล้อม ทุกคนเชื่อมั่นได้เลยครับวันนี้ ว่าเราจะทำได้แน่นอน เพราะเราไม่ได้เดินโดยลำพังครับ วันนี้เรามีพี่น้องพรรคไทยรักไทยกลับมาปรบมือครับ ต้อนรับทุกคนครับ และวันนี้เรามีพี่น้องพรรคเพื่อไทยผู้มากประสบการณ์ยังอยู่กับเราครับ ร่วมกับวันนี้สายเลือดใหม่ของพรรคเพื่อไทยปรบมือให้สายเลือดใหม่ต้อนรับอย่างอบอุ่นครับ ผมมักจะเปรียบเสมอว่าเราเหมือนกับยืนอยู่บนบ่า ของยักษ์ใจดีตัวหนึ่ง เพื่อช่วยให้พวกเราวันนี้เราสามารถที่จะเห็นความหวัง ของคนไทยได้อย่างชัดเจน ไม่ว่าลูกหลานของเราจะเกิดที่ไหน เขาต้องได้เติบโตขึ้นมา อย่างเท่าเทียมกันครับ ทุกคนครับ ร่วมกันสร้างประเทศที่ดีให้ลูกหลานของเราอีกครั้ง ด้วยสองมือของเรา นับถอยหลังสู่วันแห่งความหวัง 8 กุมภาพันธ์สู้ไปด้วยกันเพื่อไทยทำได้ทำให้ไทยยิ่งใหญ่เลือกพรรคเพื่อไทยทั้งคนทั้งพรรคครับ ขอบคุณครับ
ได้นะครับทำให้ไทยยิ่งใหญ่เลือกเพื่อไทยทั้งคนทั้งพรรคยิ่งใหญ่จริงๆขอเสียงทุกคนอีกครั้งหนึ่งได้ไหมครับ นะ ลำดับต่อไปนะครับขอเรียนเชิญคุณยศนันท์นะครับคุณสุริยะแล้วก็คุณจุลพันธ์นะครับ ถ่ายรูปทางด้านหน้าพร้อมๆกับว่าที่ผู้สมัครสสแบบบัญชีรายชื่อและสสแบบแบ่งเขตของพรรคเพื่อไทยทั้ง500คนนะครับทุกคนครับสามารถยิ้มได้เต้นได้นะครับ